สวัสดีค่ะ โตโยต้าสามห่วงนะคะ ปี เก้าห้า นะคะ รถยอดนิยมนะคะ เรื่องความอึดถึกทนนะคะทุกท่าน คันนี้ที่เรามาแนะนำกันนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆหัวฉีดใช้ระบบน้ำมันล้วนค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ เจ้าของบอกขอขายตามสภาพรถมือสองทั่วไปนะคะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ สีสันภายนอกนะคะ รอบคันนะคะ ก็ต้องมีเก็บบ้างบางจุดนะคะ ตามอายุการใช้งานเลยนะคะ ทุกท่านก็มีริ้วรอยกันบ้าง บางจุดบางที่นะคะ ภายในค่ะยังสวยนะคะ ยังดีอยู่แอร์เย็นค่ะ เพลงไม่มีนะคะ เพลงต้องร้องเองไปก่อนนะคะ ทุกท่าน เครื่องเดิมๆหัวฉีดสุดประหยัดด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ ช่วงล่างดีค่ะ ล้อแม็กสวย มาพร้อมกับยางยังดีอยู่นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ใช้ยาวไปนะคะ ถึงปี หกหก เลยนะคะทุกท่าน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ราคานี้สามารถต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าหาไม่เจอกดตรงชื่อคลิปนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ